ขอบคุณมากฮะที่มาวันนี้
Happy Birthday
ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้วันเกิด
อันนี้
วันเกิด
ของพี่เก้านพเก้ายังไงบ้างครับ
30 ขวบปีนี้แล้วฮะ
30 ขวบแล้ว
30ขวบปีนี้แล้ว
ปีแล้ว
รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากๆ
เร็ว
แล้วก็เกิดขึ้นไวมาก
อืมปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พี่เก้าได้มาทำบุญที่
ๆใช่ฮะ
วัดยานนาวาด้วยยังไงบ้างครับ
ได้กลับมาทำบุญที่วัดยานนาวาอีกรอบหนึ่งก็
ทำบุญอีกรอบหนึ่ง อืม
รู้สึกดีใจมากๆฮะก็
ครับ
เป็นทุกๆปีที่ผมจะได้จัดทำบุญวันเกิดกับแฟนคลับ
อืม
รู้สึกดีใจตรงที่ว่าแบบว่าครอบครัวของผมพี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเนี่ยแบบว่าเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีเลยแล้วก็แบบว่ามีคนแบบว่าที่จะมาแบบว่าร่วมทำบุญกับผมเยอะมากขึ้นทุกๆปี
อืม อืม
รู้สึกดีใจตรงนี้ครับ
อย่าง ครับอย่างได้แบบตอนไหว้พระได้ขอพรอะไรอย่างนี้ไหมครับสำหรับวันเกิดปีนี้
ก็ขอพรให้ตัวเองส่วนใหญ่ก็เป็นแบบว่าขอให้มีความสุขมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็ขอเผื่อทุกคนให้เหมือนกันฮะ
อืม อืม อืม
มี plan อยากซื้อของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองไหม
ของขวัญวันเกิดเลยมีไหมครับปีนี้
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยฮะแต่ก็ปกติก็ ไม่เคยซื้ออะไรให้ตัวเองแบบวันเกิดอะไรอย่างนี้เลย
อืม
อืม
ใช่ไม่เคยเลยครับ
มี plan แบบอยากซื้อบ้านอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่เก้า
อะไรนะ
ตอนนี้มัน
อ๋อโอเค
ผม
เออ
ขอเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องบ้านสำหรับตัวผมเองเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบว่ามีความต้องการมีรสนิยมที่แบบว่าเปลี่ยนไปทุกๆปีอะไรเงี้ยผมคิดว่าแบบว่าขอเก็บเงินไว้ก่อนแล้วแบบ
อืม ไว้
ถึงเวลาที่ถึงเวลาจริงๆก็จะแบบว่าอยากได้บ้านในแบบรูปแบบของตัวเองที่แบบว่าถูกใจที่เราจะอยู่กับมันไปแบบนานๆอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่เบื่อในรูปแบบของมันเอง
ตลอด
อยากมีแบบในกรุงเทพหรือว่าอยากจะกลับไปมีที่
จริงๆก็อยากมีทั้งสองที่
ที่ต่างจังหวัด
เออ
เลยฮะที่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็กรุงเทพด้วย
อืม
ใช่เพราะว่าหนึ่ง
อืม
คือแบบว่า ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพทุกวันก็อยากจะมีแบบว่าที่พักอาศัยที่มันแบบว่ามันเป็นของเราเองแล้วก็แบบว่าอยู่แบบสบายแบบมีที่ให้เก็บของอะไรเงี้ยเพราะว่าของที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับให้ผมแบบทุกๆวันในการทำงานนี่แบบเยอะมากๆแล้วก็ที่ต่างจังหวัดก็อยากมีด้วยก็แบบว่าบ้านเกิดตัวเองเนาะก็แบบว่าอยากมี
เยอะ อืม
บ้านเพิ่มขึ้นมาแบบดีๆสักหลัง
อ๋อ
อาจจะแบบว่าต่อเติมจากที่บ้านเองหรือว่าอยากมีเป็นของตัวเองที่ไม่ใช่แบบของคุณพ่อคุณแม่สร้างมา
อื
อืม
ครับ
ม
แล้วปีนี้คุณพ่อคุณแม่อวยพรอะไรยังไงบ้างไหมพี่เก้า
ยังไม่ได้ขอเลยฮะจริงๆมันยังไม่มันวันนี้ก็วันที่8อยู่เนาะ
อืม
เออฮะ
ก็พรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบ อวยพรในรูปแบบของแกเองคุณพ่อก็จะขี้อายนิดนึง
อืม
แกก็จะไม่แบบว่าแกก็จะแบบว่าไม่แบบเขินที่จะบอกตรงๆแกก็จะแบบ
เออ
ส่งข้อความมาหาอย่างเงี้ยทุกๆปีแบบ มันก็เป็นอะไรที่แบบผมดีใจมากๆก็แบบ
อ๋อ
อืม
ว่าสำหรับครอบครัวผมเองที่แบบว่าอวยพรให้ผมอะไรเงี้ย
อืม
คุณแม่ก็จะบอกตรงๆอยู่แล้วตามภาษาแบบลูกชาย กับ
ขอบคุณแม่
คุณแม่อะไรครับที่สนิทกัน
อืม
ใช่
แล้วมีแบบอยากได้คำอวยพรจากใครเป็นพิเศษบ้างไหม
ส่วนใหญ่เหรอฮะก็จากพี่ๆน้องๆแฟนคลับนี่แหละฮะใช่ครับ
อ๋อ
เออ
อืม
อ่ะอย่างวันเกิดปีนี้มีโอกาสได้แบบร่วมทำบุญอะไรอย่างนี้ด้วยเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็มี
อ่า ไปที่
ทำบุญ หลายหลายรูปแบบมากๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแฟนคลับเขาก็ตั้งใจทำบุญที่โรงพยาบาลบ้านเกิดที่
อืม ไปที่
โรงพยาบาลบ้านเกิดผมไม่ใช่ทำบุญดิเขาเรียกว่าแบบว่า
แบบ
ร่วมกันบริจาค ใช่ให้กับโรงพยาบาลบ้านเกิดผม
อ๋อ ครับอืม
เพื่อจะมอบเป็นของขวัญให้ผมในการแบบว่าในวันเกิดครับ
เออ เออ
ก็คือแบบว่าร่วมบริจาคให้ ครับ
ที่บ้านเก้าเลยเป็นอะไรครับบริจาคเป็นเครื่อง
เป็นสมทบทุน
อุปกรณ์การ
อุปกรณ์สมทบทุน
ให้กับโรงพยาบาลครับ
อ่า
อ๋อ
เขาก็เอานำไปซื้ออุปกรณ์หรือว่าอะไรก็แบบว่าแล้วแต่โรงพยาบาลเขาจัดสรรเลย
การแพทย์ แล้วแต่ อืม
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบว่า พี่ๆน้องๆตั้งใจมอบให้เพื่อแบบว่าให้คนแบบ คนที่บ้านเกิดผมคนที่จังหวัดที่บ้านผมอะไรเงี้ยแบบเห็นว่าผมตั้งใจจะมอบให้อะไรเงี้ยแต่จริงๆผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเนี่ยตั้งใจทำให้ผมเอง
อืม อืม
แล้วผมก็ได้ร่วมแบบสมทบทุนเพิ่มเข้าไปอีก
อืม อืมอ๋อ
อืม
ก็ขอบคุณมากๆครับ
อืมนอกจาก
ฝากบอกคนที่บ้านด้วย
ครับอืม
ถ้าเห็นก็คือเป็นแบบว่า ของแฟนคลับพี่ๆ
ของครับ
ของพี่เก้าเองที่ตั้งใจทำให้
อืม
อ๋อ อ่ะนอกจากนี้ยังจะมีโปรเจกต์อย่างอื่นไหมครับของเก้าในวันเกิดปีนี้มีไปโรงเรียนหรือไปอะไรอย่างนี้อีกเพิ่มเติมไหมครับ
ส่วนตัวผมเองเดี๋ยวผมจะไปเก็บวันนี้ผมจะไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดใช่ผม
ไปเก็บโปรเจกต์
อืม
ตามคาเฟ่หรือว่าตามบิลบอร์ดต่างๆที่พี่ๆน้องๆเขาตั้งใจทำให้ฮะก็จะทำประจำทุกๆปีอยู่แล้ว
อืม อืม
ไปนัดไปรับของ นัดไปเก็บโปรเจกต์ไปชมอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
รู้สึกสนุกดีฮะมันเป็นวันที่แบบผมรู้สึกมีความสุขมากๆเวลาถึงวันเกิดเพราะว่าเราเป็นวันที่แบบชิลๆแล้วเราก็แบบว่าไปดูโปรเจกต์ของเราไปดูที่
อืม
สิ่งที่เขาตั้งใจมอบให้
เออ
ครับผม
เรียกได้ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีทองเลยไหมพี่ก้าวเพราะว่าเราเติบโตทางการทำงานแล้วก็แบบ
ทั่ว
ฐานแฟนคลับก็เพิ่มขึ้น
สามเออ
ปีทองไหม เรียกว่าปีที่เติบโตขึ้นดีกว่าผมไม่อยากให้แบบว่าเรียกว่าปีทอง
นี่หรอ
อาจจะทองได้กว่านี้อีกไง
อ่
เออ
เรียกว่าเติบโต
า
แบบเติบโต
ขึ้นทุกๆปีแล้วกันนะฮะ
โอเค
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่แบบว่า
อืม
ผมรู้ทั้งผลงานส่วนตัวผมเองแล้วก็ฐานแฟนคลับของผมเติบโตขึ้นทุกๆปีฮะ
ครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลยฮะ
เออ
เรียกได้ว่าปีนี้โอกาสทางการทำงานเรามันแบบหลากหลายมากขึ้นทั้ง
หลากหลายมากขึ้น
หลากหลายมากขึ้นจริงๆทั้งภาพยนตร์แบบว่าเมื่อก่อนตั้งใจแบบว่าอยากจะลอง
ละครภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
หนังระทึกขวัญสยองขวัญอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีโอกาสได้ลองทำแล้ว
ได้แล้ว
เหลือใน part แบบว่าศิลปินที่แบบว่าอยากลองอยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอันนั้นก็ขอลองจัดเวลาดูก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย
จะ
คิดว่ายังไงจะกลับมาแบบออกซิงเกิลอีก
ร้องเพลงเหรอทำ
ก็อยากมี
เหรอ
เพลง
ครับอยากมีเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยแบบออกอีเวนต์บ่อยขึ้นแล้วแบบว่าเพลงที่ใช้มันก็เพลงส่วนตัวผมเองมันก็เพลงเดิมๆแล้วอยากมีซิงเกิลเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม จริงๆเราก็ห่างหายจากการออกซิงเกิลมาระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะพี่ก้าว
โอ้โฮ ถามว่านานไหมก็ สักปีสองปีได้แล้วมั้งใช่
สองสองปีได้
อืม
2 ปีแล้วฮะใช่อยากมีเพลงเพิ่มนะ
ถ้าอยากมีเราอยากมีแนวไหน
อ๋อก็ต้อง
อยากมีแนวไหนเหรอครับผมก็ทุกวันนี้ผมพยายามฟังนะพยายามฟังว่าแบบว่าแนวไหนที่แบบถูกใจส่วนใหญ่แนวที่ผมชอบก็จะเป็นแบบเพลงช้าเป็น soul ballad อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบเล่าเรื่องราวส่วนตัวของผมเองได้ดีครับผมรู้สึกนะ
อ๋อ
แต่ก็อยากลองอะไรใหม่ๆดูอาจจะเป็นเพลงเร็วแบบอะไรเงี้ย
อยากมี น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยบ้างได้ไหมให้แฟนๆได้เต้นตามได้บ้างอะไร
ใช่
เออ challenge นะมี
อย่างเงี้ย
โอ้ยเราเป็นคนเท่ด้วยดิ
challenge อ๋อ
ไม่หมายถึงว่าเราก็ขยั
จะทำอะไรแบบนั้นมัน
<laughs> ก็แบบเออเป็นนี่ได้พี่เก้าคือ
บมือเอา
อ๋อเดี๋ยวจะลองดูครับเดี๋ยว
เต้น ก้าวลอง
เออ
จะลองดู
เออ
อาจจะต้องเริ่มจากการหาคนเขียนเพลงที่แบบว่าตรงสเปคเราหน่อย
อ่า
ตรงนี้หน่อยอืม
เออ แล้วอย่างนี้มันจะมีการล็อกมงนางเอกหรือเปล่านางเอก MV อ่ะ
ลองมอง
อันนั้นเดี๋ยวผม cast เองแล้วกันฮะ
เออ
เดี๋ยวผม cast เอง
โอ๊ย
อ๋อ
ดีกว่า
โอ๊ยคุณจะเปิด cast เลยเหรอ
ถ้าสมมุติได้มีโอกาสทำนะผมจะ
อ๋อ
cast เองฮะ
อุ๊ยอย่างนั้นเลยเห
อ๋อแค่นางเอก
เออ
ใช่
รอ
แค่นี้เลย
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นอะไรมีแบบ
อืม
อยากเห็นคนมา
มัน
มีในใจหรืออะไรอย่างงี้ไหมอ๋อมีใน
cast
เออ
เออ
เออคิดว่าใครจะมา cast บ้าง
มีในใจหรืออะไรอย่างงี้ไหมจะคนที่จะมา cast
ส่วนใหญ่ก็น่าจะคนกันเองแหละครับ
คนกันเอง
อ๋อ
ถ้าคนอื่นเขาคงไม่มา cast
พี่วุฒิ
พี่วุฒิ
หรอกฮะ
พี่วุฒิเหรอ
พี่วุฒิ
ใครนะฮะ
พี่วุฒิ
พี่วุฒิเหรอ
คน
พี่วุฒิ
ได้
กันเอง
เป็นคนกันเอง
อยู่นะ พี่วุฒิอาจจะเป็นพระเอก
อ๋อ
อ๋ออ่ะถ้าพี่วุฒิเป็นพระเอกแล้วใครจะเป็นนางเอก
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่หนึ่ง พี่ก้าวเป็นเอออ่ะเราแบบว่าพอมันอายุเนาะก้าวมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรา plan วางแผนอนาคตแบบในวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ วางแผนผมก็อยากทำอะไรที่มันแบบว่าท้าทายตัวเองเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นบทบาทอะไรผมก็ยินดีจะรับแต่ขอให้มันแบบว่า
อืม อืม
challenge ผมมากขึ้นท้าทายผมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นเราเป็นนักแสดงอะนะแบบว่าพอก้าวมาทำตรงนี้แบบจริงจังแล้วก็อยากได้รับอะไรแบบว่าประสบการณ์ใหม่ๆที่มันท้าทายตัวเอง
อืม อืม
ส่วนเรื่อง งานอย่างอื่น
นั่นเอง
ที่วางแผนไว้ผมก็ยังไม่ผมก็ตอบตลอดว่าผมไม่เคยปิดกั้นตัวเอง
อืม
ก็จะเรียนรู้ไปก่อนเรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหลังในการส่วนตัวงานที่เป็นแบบว่างานแบบทำบริษัทหรือว่าจะต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ศึกษาไว้เรื่อยๆก็ยังไม่เคยปิดกั้นตัวเอง
อืม อืมอืมแสดงว่า
ก็ จะเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็นำไปต่อยอดในอนาคตว่าจะทำอะไร
แสดงว่ามีแผนจะทำธุรกิจเหรอ
เออเพจจะทำธุรกิจหรือแผนเบื้องหลัง
ไม่ ตอนนี้เอาจริงๆผมไม่ชอบทำธุรกิจแต่ก็ไม่เคยปิดกั้นตัวเอง
อืม
พอถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าอยู่ดีๆคนเรามันแบบว่ามีอะไรแบบว่าอยากจะทำขึ้นมาหรือว่ามีไอเดียอะไรขึ้นมาผมคิดว่าถึงเวลานั้นเราก็มีประสบการณ์ไว้ก่อนแล้วเราค่อยลงมือทำ
อืม
มีได้แบบเล็งๆแบบว่าจะเป็นทิศทางไหนบ้างไหม
แนวแนวว่าจะทำอะไรแบบไหนเออ
หรือว่าแบบกว้างๆอะไรก็อะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยถ้าถามตรงๆเลยผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้าผมเองเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยผมจะทำแนวไหนจริงๆ
จะเป็นอะไร
ใช่มันต้องส่วนใหญ่ผมเห็นหลายๆคนที่รุ่นพี่ส่วนใหญ่เขาก็ทำธุรกิจที่มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์เขาเองหรือปัญหาของเขาเองใช่ไหมล่ะใช่ครับมันก็น่าจะเป็นแนวนั้นอนาคตผมอาจจะมี
แบบ อืม ประมาณนั้น
ปัญหาอะไรสักอย่าง <laughs> หรือ ใช่เราแบบว่า
เดี๋ยวลองไปหาก่อน
นำมาแก้ไขตัวเองอย่างนี้ก็ได้แล้วเราแบบว่าอยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นก็อาจจะออกมาในเป็นรูปแบบธุรกิจก็ได้
อืม อ๋อ
ครับ
อ่ะอย่างงานแสดงล่ะเก้าจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันต่อไปไหมครับของเก้า
งานแสดงเหรอฮะก็ตอนนี้ก็มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็สิ้นแสงตะวันนะก็เป็นบทที่แบบ
อืม ครับ
challenge ตัวผมมากๆก็เป็นผู้ว่าความอะไรเงี้ยเป็นนักเรียน
อ๋อ เป็นทนาย
ใช่เป็นนักศึกษากฎหมายเป็นนักศึกษากฎหมายก็แบบว่าท้าทายความสามารถผมมากๆ
อืม ต้อง โหยาก เออต้อง
ตอนนี้ก็อยู่ในการขั้นตอนการถ่ายทำครับ
เออ
ตอนนี้ไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะก็ประมาณเพิ่งเริ่มต้นเองฮะได้ไม่กี่เดือนเองก็ไม่รู้ว่านับเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมีแบบว่าของน้องๆคนอื่นด้วยที่แบบว่าเรายังไม่ได้ไปมันอาจจะแบบว่าหลายเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แล้วพอเราได้เข้าไปแสดงแล้วมันแบบมันมีความท้าทายยังไงบ้างกับบท
อืม กับบททนาย เออมันยากมากเนาะ
ก็ไม่เกิดมาไม่เคยเรียนกฎหมาย
อืม
ไม่เคยว่าความเองเลยพอถึงเวลามันก็แบบว่า
เออ ไม่น่ามีใครว่า
ใช่ไม่น่าจะ
นะ
เออไม่น่าจะได้
ได้ว่าเอง
มันก็
ว่าเก้า
feel ประมาณนั้นแหละว่าตอนแรกอ่ะมันก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะเริ่มต้นยังไง
อืม
ใช่เราก็ไปสถานที่จริงอะไรเงี้ย
อ๋
น้องๆในกองเขาก็แบบแนะนำให้ไปสถานที่จริง
อ
อืม
ให้ไปดูสถานที่จริงให้ไปดูบรรยากาศอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยไปก็แบบว่าเออมันก็แบบว่ามันก็มีความกดดันอยู่นะเพราะว่าเราต้องแบบว่าคุยกับทั้งผู้พิพากษาหรือว่าลูกความอะไรเงี้ยใช่มันจะมีจังหวะของมันในการพูดคุยกันอะไรเงี้ย
ที่ศาลเลยอ๋อ อืม ลูกความ อืม
เรียกได้ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพการพูดด้วยไหมพี่ก้าวเรื่องนี้
อืม
โอ้เยอะมากๆเลยฮะเรื่องนี้มันต้องแบบมันต้องฉะฉานมากๆ
อืม
การพูดการกดดันหรือแบบมันต้องมีลูกล่อลูกชนในการแบบว่าว่าความอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งแบบ สุดยอดมากท้าทายความสามารถผมมากๆเลย
อืมคราวที่แล้วก็เป็นท่านทูตรอบนี้ก็มาเป็น
ดีนะ
โอ้
ทนายความเหรอ
ก็นั่นแหละแต่ละอาชีพไม่เค
ไม่เคยลอง
ยลอง
ไม่เคยปาณีเรา
ไม่เคยลอง
ไม่เคยทำเลย
เลย
ใช่
เออ
นะ
เออ
อ่ะ
อาจารย์ส่วนหนังเหรอคะอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ภาพยนตร์หนังหนัง
ส่วนหนังตอนนี้เสร็จแล้วฮะเหลือ วางคิวโปรโมท
โปรโมท
วางคิวโปรโมทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
วางคิวโปรโมทแล้วก็
แผนการออก
เป็นการออก
plan
ฉาย
จากออกออก
งาน PR ต่างๆนะแล้วก็จะเข้าโรงภาพยนตร์เลย
อ๋อ
เลย
อื
ใช่ครับก็เร็วๆนี้แหละครับ
ม
เห็นบางส่วนปล่อยเบื้องหลังมาแบบดูทรหดมากเลยนะในการแบบถ่ายทำ
ทรหดทรหดมาก
อึดอึดมาก
โดนล้อมทั้งไฟโดนแบบเยอะมากๆขึ้นสลิงอะไรแบบ
โอเคโอเค
อืมอืม
อ๋อเออ
เล่นกับจินตนาการต่างๆ
อืม
อืม
ท้าทายมาก
อ่ะเดี๋ยวก็จะได้ติดตามกันนะผลงานต่างๆของเก้าเนาะเอออ่ะเอาฝากถึงแบบว่าแฟนคลับงุ้งงิ้งเก้าของนพเก้าหน่อยครับว่าแบบเอออะไรอย่างนี้เราก็อยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างนี้เอา
ๆครับฝากด้วยครับ ก็ฝากถึงแฟนคลับของผมเองเนาะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของนพเก้าก็
ฝากอะไรถึงเขาหน่อย ครับ งุ้งงิ้ง
อยากจะขอบคุณที่แบบว่าร่วมเดินทางกันมาก็
ครับ
เราได้อยู่ด้วยกันเราได้ร่วมฉลองด้วยกันทุกๆปีอย่างนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าด้อมของผมเนี่ยเติบโตขึ้นทุกๆปีจริงๆ
อืม
ผมก็อยากจะฝากบอกว่าถึงจะเติบโตขึ้นมากๆเนี่ยแต่ผมก็ยังเห็นทุกๆคนอยู่เหมือนเดิมยังเห็นคนเดิมอยู่เหมือนเดิมยังเห็นคนที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยแบบว่า ยังเห็นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้แบบว่ามีเพิ่มมากขึ้นแล้วแบบว่าจะทำให้แบบว่าคนที่อยู่ก่อนหรืออะไรเงี้ยทำให้ผมแบบว่า
อืม
เห็นน้อยลงครับ
อืม
ก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆ
ครับ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับปีนี้
อ่า โอเค
ครับ
ขอบคุณเก้าครั
ขอบคุณมากๆครับ
บขอบคุณพี่เก้าครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้ว